คุณอาจจะเห็นว่าการตลาดออนไลน์ไม่สำคัญ แต่ตอนนี้คุณลองดูสิครับว่ามันเกิดอะไรขึ้น และในสถานการณ์ตอนนี้เองที่คุณอยู่บ้าน คุณมีเวลาว่างใช่ไหมครับ และผมจะแบ่ง 3 คนนะครับที่ทำธุรกิจมีดังนี้ คนที่1นะครับคือคนที่เคยทำออนไลน์มาก่อนหน้านี้แล้ว เขาเตรียมความพร้อมมาแล้วเห็นไหมครับ เขาอาจจะเคยศึกษามาแล้วเป็นประมาณสัก 2-3 ปีก่อนหน้านี้ ซึ่งการเตรียมความพร้อมครั้งนี้ทำให้เขาเข้าสู่ภาวะที่เรียกว่าวิกฤตเป็นโอกาส กลุ่มคนที่2นะครับคือกลุ่มคนที่เริ่มทำไม่นาน อาจจะเพิ่งเริ่มเรียน Facebook อาจจะเพิ่งเริ่มเรียนการทำ YouTube เราก็ถือว่ากลุ่มคนนี้ค่อนข้างที่จะโชคดีนะครับ แม้เขาจะเตรียมพร้อมได้ไม่นาน และกลุ่มที่ 3 คือกลุ่มที่น่าเป็นห่วงที่สุด คือคนที่ยังไม่เคยทำเลย ไม่เคยเริ่มต้นเลย ไม่เคยรู้เรื่องอะไรสักอย่างหนึ่งเลย กลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่น่าเห็นใจเขานะครับ แต่กลุ่มนี้สามารถพัฒนาได้ถ้าเกิดความสนใจในช่วงเวลาว่างตอนช่วงวิกฤตนี้ คุณรู้ไหมครับว่าโลกออนไลน์ในยุคปัจจุบันลูกค้าอยู่ไม่กี่ที่ Facebook Instagram YouTube Twitter Line Google หรือในพันทิป และความรู้มากมายก็อยู่ใน YouTube ซึ่งคุณสามารถเรียนรู้ได้ฟรี ลองทำแล้วเห็นผลเลยก็มี ลองทำแล้วไม่เห็นผล คุณก็วัดผลแล้วก็ปรับปรุง แต่โปรดจำไว้เสมอนะครับว่าวันหนึ่งคุณจะต้องทำออนไลน์อยู่ดี และถ้าคุณสนใจเรื่องของการทำ marketing ออนไลน์ คุณสามารถติดต่อทาง Line แอดด้านล่างนี้ได้เลย